อืม
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาทำวุ้นเจลาตินแบบสำเร็จรูปกันเลย
ไหนวุ้นเจลาตินเป็นยังไงมาโชว์หน่อยสิ
เป็นแบบนี้ค่ะ แต่ว่าเราแกะ
ไปได้มาจากไหนอ่ะ
ซื้อจากโลตัสเล็กค่ะ
โลตัสอันไหนอ๋อ
โลตัส
เนี่ยโลตัสเอ็กเพรสเหรอเซเว่นก็น่าจะมีเนาะ
ค่ะ ใช่ ใช่แล้วค่ะ ก็น่าจะใช่นะคะ
อ๋อ อะไรทำอะไรวุ้น
วุ้น
อ่ะ
ค่ะ
ลองดูซิทำยังไง
ก็
ซื้อลองเล่นดูซิเป็นไงไม่เคยกินฮะ
ใช่ไม่เคยกินเลยฮะ
อ่ะเอาเลยเริ่มเลย
ไหนลองแกะดูซิ
เริ่มเลย
นี่นะคะผงวุ้นนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะ
ไหนผงวุ้น
นี่ค่ะ
อ่าโอเค
โอเคนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ของเรานะคะกรรไกรค่ะ โอเค แล้วก็มีช้อนอ่ะ เทให้หมดเลยนะคะ
เทหมดเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
อีกอย่างหนึ่ง เมื่อน้ำของเราร้อนแล้ว
ใส่น้ำอะไรน้ำร้อนก่อนใช่ไหม
น้ำร้อนก่อนค่ะ
เท่าไหร่
8 ออน
8 ออนรู้ได้ไงว่า8 ออน
มันเขียนค่ะ มันเขียนบอกค่ะ
อ๋อเขาบอก
นี่นะคะ
นี่เอาอะไรอ่ะเอาขวดนมมาตวงเหรอ
ใช่แล้วค่ะ
อ๋อใช้ของที่มีอยู่ใช่ไหม
ใช่แล้ว
โอเค
โอเค
ขวดนมบอกใช่ไหมว่ากี่ออนกี่ออน
บอกค่ะ
ระวังน้ำร้อนลวกนะ
ถ้ามันไม่ถึง8ออนก็เอาแค่4ก่อนก็ได้
ไป
โอ้เยอะเกิน เยอะเกิน โอ้น้ำร้อนมากเลย ว้าว
ใช้น้ำร้อนก็ระวังนะระวังน้ำร้อนลวกมือระวังหน่อย
ร้อนมาก จับน้ำเย็น ถูอ่ะถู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 โอเค ก็น่าจะได้อ่ะ โอ้มันร้อนมากเลยนะคะทุกคน ดูก่อนนะคะ
ถึงยังไม่ถึง
ยังแป๊บหนึ่ง โอเค กะเอา
อันนี้ขวดเล็ก
ถึงยังนะยังไม่ถึงอีกเหลืออีกแค่3ขีดเท่านั้นค่ะทุกคน
เติม ให้ถึง4
ถึงแล้วถึงยัง ถึงยังยังไม่ถึง อีกนิดเดียว เราเป็นคนที่ระแวง
ถึงแล้วมั้ง
ถึงยังถึงแล้วค่ะทุกคน
ปลาโต
เกือบล้มเนี่ยโอ้ร้อนมากเลย
เทเลยเดี๋ยวมันจะหลุดเดี๋ยวมันจะหลุดเทไปเลย
<laughs> น่าสินะ เทเลยเรากลัวร้อน ทุกคนมันร้อนโอ้ย จับ นี่ค่ะ
คนก่อนไหม
ต้องคนก่อน
เอาคนก่อนเอาคนก่อน
นี่นะคะคน
คนให้เข้ากัน
เมื่อทุกคนเห็นนะคะว่ามันบังนะคะ ก็คนให้เข้ากัน โอ้ดูสิ นี่มันอะไรกันเนี่ย
ค่อยๆคนระวังน้ำร้อนกระเด็น
ระวังหกด้วยนะ โอ้
คนให้ละลายอ่ะ
มันเป็นอันนี้เป็นกลิ่นสตรอเบอรี่ด้วยนะ ไม่รู้ว่ามีกลิ่นอื่นหรือเปล่า มีไหม
ไปเดินดูก็มีแต่กินเดียวนี่แหละ
อ๋อ
มันน่าจะมีรสอื่นเหมือนกัน
เพราะว่าอันนี้เป็นสตรอเบอรี่นะคะ
อ้าวพอละลายยัง
ใกล้ละลายแล้ว
ละลายแล้วละลายแล้วทำอะไรต่อ
ใส่น้ำเย็นอีก8 ออน
ใส่เลย
เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ ขอคนก่อนนะคะ ได้แล้วค่ะทุกคน มันก็ยังไม่ละลายสม
มันละลายยังล่ะต้องให้มันละลายให้หมดก่อนนะ
มันก็ไม่ค่อยละลายมากนะ
ต้องให้มันเป็นเม็ดเลยนะ
ต้องละลายก่อนนะคะทุกคน เงียบ
อันนี้ก็เป็นหลักวิทยาศาสตร์เหมือนกัน
ใช่ค่ะ คนนะคะ คนค่ะ มนุษย์
ดูที่ละลายหมดยัง
ยังเหลือผงอีกนิดนึง
ละลายให้หมดต้องให้มันละลายให้หมด
<gasps> นั่งแล้วเมื่อยค่ะ โอเค นี่มันก็ใกล้จะละลายแล้วนะคะ รู้สึกว่าเราลืมปิดกาน้ำร้อน โอเค มันก็ยังเป็นแบบวุ้นๆอยู่เลยอะ หอมมาก
ละลายหมดยังคนเลย
หอม หอมมากเลยแต่ทำไมมันละลายยากจังเลยอะ
ละลายไม่หมดเหรอ มันเริ่มแข็งหรือยัง
ยัง
ก็ต้องละลายให้หมด
มันก็แบบยังไงอะ เสียงทีวี หอมหอม เป็นกลิ่นสตรอเบอรี่แบบไอเนี่ย คล้ายๆใส่ ไอเนี่ย อะไรใส่อะไรก็ไม่รู้นะคะ คนคนคน คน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 เพลงอะไรวะเนี่ย มาดูกันดีกว่า มันก็ละลายแบบไม่ค่อยละลายมาก ว้าว
โอเค
ขั้นตอนต่อไปนะคะ เติมน้ำเย็น8 ออนค่ะ พร้อม ไป เปิดมา อุ้ย มันจะละลายให้ไหมอ่ะ นี่นะคะ เย็นมาก เพิ่งเอาออกจากตู้เย็นเลยนะคะ8 ออน2แกะ2ขวดเหมือนเดิมนะคะ เราเอาช้อนมา2อันนะคะ เอามาเผื่อ เกิน8ออนเทกลับ
ไม่เป็นไรเกินนิดหน่อยไม่เป็นไรหรอก ทีนี้ก็คนให้เข้ากันอีกรอบนึง
นี่นะคะทุกคนวิมันเกือบแบบมันเลยครึ่งชามแล้วอ่ะ
คนให้ละลาย
คนเลยนะคะระวังน้ำกระเด็นนะคะต้องเช็ดเลยนะคะเนี่ย มันรู้สึกว่าแถวขอบขอบอ่ะ
คนให้เข้ากัน
มันรู้สึกว่าแถวขอบขอบน้ำมันจะเป็นสีชมพูแต่น้ำข้างในอ่ะเป็นสีแดงนะคะ
ละลายไหม
ก็ละลายค่ะ
ละลายแล้วเนาะโอเคนี่ก็
ละลายอยู่
ถ้ามันเข้ากันก็ทำอะไรตักใส่แบบ
ตักใส่แบบนะคะ
อยากให้เป็นรูปอะไรก็ซื้อแบบแบบนั้นมาเนาะ
ใช่นะคะแต่ว่าเราเอาเป็นแบบหัวใจนะคะ
เราโอเค
นี่ค่ะทุกคน
เอามาจากไหนเนี่ย ร้าน20 บาท
ใช่ค่ะ
แถวบ้านมีร้าน20 บาทก็ซื้อมาเลย
แถวบ้าน นี่นะคะ เอาสัก2พิมพ์ก่อนนะคะ
ลองตักก่อน
เราก็เทเลยนะใช่ไหมคะอ๋อ ใส่แล้วนะใส่แล้วนะ ทุกคนเราใส่แล้วนะ วูโอ้โหโอ้ my god พระเจ้า แดงมากเลยอะ ไม่ต้องใส่เยอะ
พอแล้วต้องใส่เยอะเดี๋ยวมัน
ไม่ต้องใส่เยอะมากนะคะเดี๋ยวมันล้นค่ะ
แล้ว
แล้วว่า2พิมพ์ไม่น่าจะพอหรอกต้องหมดเลย เงียบ เงียบ ก่อนจะใส่ก็ต้องคนอีกรอบนึงนะคะเพื่อให้มันละลายเต็มที่ โอ้โห รู้สึกว่าอั
เสร็จละเอาไปทำอะไรเอาไปแช่เย็น
น ใช่แล้วค่ะเดี๋ยวขอไปแช่เย็นก่อนนะบ๊ายบา
แช่เย็น
ย
โอเค แช่ห้องธรรมดาอันนึงก็ได้
นี่นะคะเราจะลองเอาแช่ช่องฟรีซอันหนึ่งนะคะ
ฟิตอันนึง ต้องฟิตอันนึงธรรมดาอันนึง
กลัวมันหก แป๊บหนึ่งนะคะขอจัดก่อน
เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันต่างกันตรงไหน
มา นะคะเดี๋ยวเรากลับเข้าไปในบ้านกันเลยค่ะขอปิดก่อนนะคะ
ปิด ไหนดูตู้เย็นหน่อยที่มีอะไรกินบ้าง
อ๋อมีหลายอย่างเลยค่ะ
โอ้ทั้งหมดแล้วก็หมดเกลี้ยงเลย
ซื้อมาหลายพันนะคะ โอเค ไป